นี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสกินใหม่ที่จะ collab กับเกม RoV เป็นสกินต่อไปนะครับเป็นสกินจากเกม HOK นะครับเป็นคู่รักคู่ใหม่นะครับนั่นคือสกินของ Heino แล้วก็ Dolia นะครับณตอนนี้มีไฟล์แล้วก็ข้อมูลหลุดออกมาแล้วนะครับสกินของ Heino แล้วก็ Dolia นะครับทั้งสองนี้มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูก่อนใครนะครับ นี่นะครับ เป็นสกินคู่รักนะฮะ อันนี้คือโมเดลนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็สกิน Heino นะครับมีปุ่มสกินนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ อันนี้เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับส่วนระยะใกล้นะครับนี่ครับ นี่ครับระยะใกล้เอฟเฟกต์สวยนะครับสองสกินเนี้ย คุ้มแน่นอนนะครับ อันนี้คือระยะใกล้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่1นะครับแล้วก็ passive นี่ครับ ดูนะครับ ปึ๊บ รอให้ reload เต็มนะครับแล้วก็ปาปึ๊บ นี่ครับ เอฟเฟกต์สวยนะครับ แล้วก็สกิลที่2ครับ แล้วก็สกิล1นะครับ ตอนที่อยู่การโจมตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ โอ้โห ultimate สวยเลยนะ โอ้โหสวยมากนะครับ ultimate นี่เลยครับทุกคน ชึบ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปไม่มีนะครับสกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิน Heino นะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RoV นะครับฮีโร่เยอะสกินแรกก็รับไปได้ที่เพจแอสมินต้นที่เป็นเจ็ดนะครับของจริงต้องติดตามมากกว่า 200,000 คนเลยครับ นี่ครับเอฟเฟกต์สวยมากนะดู สกินต่อมานะครับเป็นของโดเรียนะครับทั้งฉากหลังนะครับแล้วก็การเปิดตัวจะเหมือนกับของ Heino นะครับ นี่นะครับสกินของโดเรียนะครับมีเอฟเฟกต์แล้วก็ท่าวาร์ปนะ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับโมเดลด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดเรียนะครับก็รูปโปขยับได้แล้วก็จะมีนี่นะครับปุ่มสกินส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับ เรานะครับมาเริ่มดูที่การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์ แล้วก็ตอนที่แปลงร่างเป็นนางเงือกนะครับแล้วก็โจมตีครับ นี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่1ครับตอนที่อยู่บนบกนะครับหรือร่างมนุษย์นะครับ
吃小船坐书签吧。
แล้วก็ตอนที่อยู่ในน้ำครับ
坐书签吧。
แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่2ครับ นี่ครับสกิล2
开馆钟声即将敲响，开始倒数奔跑的信号。
ชิป แล้วก็สกิลพันธสัญญานะครับปึ๊บ นี่ครับ
瞧瞧我新写的日常，送你一个自己写的故事吧。
แล้วก็เอฟเฟกต์ของ recall หรือท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับท่าวาร์ป คือสวยนะครับท่าวาร์ป นี่นะครับทุกคนครับ
有很多夏天，
อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์คร่าวๆของสกินโดเรียนะครับ ประมาณนี้นะ ชึบ